นี่ของขวัญจากดิน มะม่วง ม่วงอยู่ใกล้ๆกำแพง นี่ เดี๋ยวจะปีนจากกำแพง ไปเก็บกับมือเลยมะม่วง เก็บกับมือเลยค่ะ เนี่ยเก็บกับมือได้เลยค่ะ สองลูก อุ๊บ ชุบ แล้วก็อีกลูกหนึ่งนะคะ อืม เก็บกับมือเลยค่ะ นี่อีกลูกหนึ่งค่ะ อุ๊บ หวังว่าคงไม่ตกนะคะ อันนี้ก็อีกลูกหนึ่งค่ะ สองลูกนะคะ นี่ชุบ ชุบ ทำแช่อิ่มค่ะ ข้างบนอีก ข้างบนอีก ชุบ ปล่อยไว้หนอนก็มากินค่ะ หนึ่งสองสามอึ๊บ หวังว่าคงไม่มีงูนะคะ หมดยังหมดยัง อืม ขวัญจากดิน นี่อีกลูกหนึ่งค่ะ เนี่ยลูกเล็กๆก็เยอะค่ะ ของขวัญจากดิน ม่วง อืม แค่เอื้อมก็หยิบได้แล้ว สวยนะคะ ของขวัญจากดินค่ะ เนาะเป็นของขวัญที่ดินมอบให้ ปลูกมะม่วงก็ได้ทานมะม่วงนะ ลูกใหญ่ค่ะ ต้องรีบ ต้องรีบเก็บค่ะ เดี๋ยวแมงลงก็จะกินไม่ได้ค่ะ Mangoes นี่คุณครูปีนมะม่วงนะคะ ถึงยอดเลยค่ะ เห็นมะม่วงสามลูกนี้ไหมคะ โอ้โห three mangoes so beautiful อ๋อ เดี๋ยวขอเก็บนิดนึงนะคะ โอ้โห ไม่รู้คิดยังไงเนาะ ปีนมาถึงยอดเลยค่ะ ก็ไม่รู้แหละ มันปีนได้เนาะ หวังว่าคงไม่ตกนะคะ อืม กลิ่นมะม่วงนี่หอมฉุยเลยค่ะ มะม่วงเขียวเสวยนะคะ เราจะต้องชิง ก่อนที่มันหนอนจะกิน โอเคนะคะ อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง อืม แม่นมากเลยนะคะ ของขวัญจากดินค่ะ ก็จะสวยได้นะคะเนี่ย จากดินมะม่วงเนี่ยเต็มเลยเนี่ย จากดินเลยจากดินเนี่ยของขวัญจากดินร่วงเต็มเลยเนี่ยเห็นไหม